สวัสดีครับนี่ผมครับตอนนี้ก็มาติดตามหลังจากที่ผมได้ทำปุ๋ยสูตรแห้งก็คืออาหารพืชสูตรแห้ง8-24บวกกับ 25-7-7 ใส่ ทุเรียนที่กำลังออกดอกไปแล้วนี่ฮะ แล้วก็มีการแตกใบอ่อนทั้งต้น แล้วก็ดอกเดิน ในระยะนี้แล้วนี่เปิดน้ำเหวี่ยงอยู่นะฮะนี่ฮะช่วงนี้ประมาณบ่าย 2เกือบบ่าย 3แล้วนี่ฮะ ก็ผมจะเปิดอยู่ประมาณ5 นาทีเกือบ10 นาที5 นาทีอะไรเงี้ยคือรักษาความชื้น เปิดทุกวันเลยนะ <laughs> ผมแปลงนี้หลังบ้าน โซนหลังบ้านผมเนี่ยจะเปิดทุกวันเพราะเป็นดิน บ่อ ดินอย่างนู้นดินที่ว่าขุดหน้าดินไปแล้วจริงๆหน้าดินเดิมอยู่ข้างบน แล้วก็มาปรับถมใหม่จะเป็นดินแข็งดินอย่างเงี้ย ดินแตกอย่างนี้เลยอันไหนที่ไม่โดนน้ำนี่ แข็งปึกเราขุดจกบักจกแค่ไม่เข้าอะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ตรงไหนที่โดนน้ำก็จะมี การสร้างหน้าดินขึ้นมาใหม่แล้วผมจะเลี้ยงหญ้าอย่างนี้ตลอดเลย เนี่ยก็จะออกอย่างนี้ ข้างบนก็จะออกดีหน่อยสังเกตว่าตั้งแต่ครึ่งต้นเนี่ยสองต้นเลย สองสามต้นเนี่ยจะออกชุดบนอย่างนั้นเลยเหมือนอาหารมันส่งมาจากข้างบนเยอะแต่ตอนนี้ก็เริ่มออกข้างล่างแล้วเนี่ยต้นนี้เริ่มมีออกข้างล่างแล้ว นี่เริ่มออกน้ำเบี่ยง เนี่ยเริ่มออกข้างล่างนู่นนี่เปียก <laughs> นี่ฮะก็เริ่มออกข้างล่างแล้วฮะ ก็จะไล่มาแต่ต้นนี้ก็มีออกข้างล่างแล้วก็ มีกิ่งข้างบนตรงนู้น เราจะเริ่มยาวแล้วเนี่ยแล้วก็สภาพ หญ้าเขาอยู่ประมาณนี้นี่ฮะแล้วก็เพิ่งใส่ไปเมื่อวันที่15ยอดก็จะยาวใบสังเกตว่าจะยาวขึ้นมาเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวก็จะกางใบฮะแล้วเดี๋ยวชุดนี้ อาหารมันก็จะมาเลี้ยงดอกชุดนี้ใหม่ของผมนี่โดนลมไป รอบหนึ่งแล้วก็ใบก็จะ พอโดนลมปุ๊บใบมันจะขาดเสียหายแล้วมีเชื้อราเข้าก็สลัดร่วงเลยปุ๊บ ร่วงไปแล้วเดี๋ยวเนี่ย แล้วตรงไหนที่ไม่มีก็แตกใหม่ฮะตรงนั้นก็แตกใหม่ ขึ้นมาเนี่ยพอช่วงเบาจะโดนประจำตรงนี้นะฮะก้านยาวก็มีออกมาแล้ว ก้านยาวเริ่มมีออกมา 4-5 กิ่ง1 2 3 4 กิ่งเริ่มมีออกมา4 กิ่งก้านยาวของผม ที่ว่าจากสภาพไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็ มันก็ได้อันนี้สองหมดเลยไอตัวนี้ก็เป็น ไอตัวลองกองก็ออกมาแล้วนี่ฮะออกมาบานเลยต้นหน้าบ้านจะยาวหน่อยต้นนี้นั่นช้าหน่อยฮะ นี่ก็มาอัปเดตให้หลังจากที่ ทำใส่ไปแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างอาการ แนวทางที่ผมหว่านใส่ไปแบบคืออย่างเงี้ยหญ้าเยอะเราไม่ต้องมาสนใจ ก็ใส่ไปเลยอย่างนี้ไปเลยเพื่อที่ต้องการให้ จุลินทรีย์เขามีที่อยู่แล้วก็เราเติมอาหารให้จุลินทรีย์เขา ได้กินแล้วก็ปลดปล่อยฮิวมัสให้ต้นไม้ ได้กินขึ้นไปอีกทีนึงตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องซีอะไรเนี่ย ตัวยาเคมีผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วก็ ป้องกันแมลงเนี่ยผมจะใช้ตัวน้ำหมักฮะน้ำหมักคู่กับตัวแร่ดูสังเกตใบชุดใหม่ออกมาเนี่ยสวยเลยมันวับเลยเห็นไหมอันนี้ใบชุดเก่าก็จะมีบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่าถ้าเราพ่นตัวฮิวมิก เติมอากาศที่เราทำเองบ่อยๆเนี่ยโอ้ยใบจะสวยมากเลยฮะตรงนี้แต่ว่าเนี่ยผมยังไม่ได้พ่นเพราะเพิ่งจะทำได้ยังไม่ครบ7วันนะพรุ่งนี้เดือนนี้ก็จะครบแล้วแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะปล่อยไปกับระบบน้ำ ก็จะปล่อยตัวฮิวมิกไปกับระบบน้ำแล้วปล่อยปุ๋ยไปกับระบบน้ำแล้วช่วงนี้เราเร่งด่วนหน่อยเราก็จะพ่นสะสมอาหารทั้งใบก็คือพ่นอาหารให้มันที่ต้นที่ใบที่ดอกด้วยคือช่วยเขาเพราะว่าช่วงเนี้ยถ้าน้ำความชื้นไม่พอเนี่ยดอกจะยังมีการแห้งคือเขาจะคิดของเขาอยู่เองก็คือ ถ้ามันออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยเขาก็ต้องดูว่าดอกไหนไปไม่ทันเนี่ยเขาก็จะแห้งปล่อยดอกไหนไปทันเขาก็จะเขียวค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆมันเป็นธรรมชาติของเขาจะต้องยังมีการสลัดอยู่ถ้าเรายังไม่ได้ช่วยแต่งนะแต่ถ้าเราแต่งมากโอกาสเสี่ยงมันก็ยังมีสูงเพราะภาวะอากาศเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนมีสวิงอันนี้ดินของผมอะตอนก่อนที่จะให้ก็คือชื้นก็คือให้น้ำทุกวันมันชื้นอยู่แล้วเนาะแล้วมียามีอะไรชื้นอยู่แล้วแต่พอเรายืนขึ้นมาประมาณครึ่งต้นแล้วเราสังเกตช่วงบนช่วงร่างกายช่วงข้างบนของเราอะ มันมีความที่ความร้อนประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นคือแสดงว่าอากาศ ด้านบน มันความชื้นมันอาจจะน้อยความชื้นด้านล่างมันเพียงพอแต่ว่าความชื้นของข้างบนเนี่ยมันไม่ค่อย มีเราก็ต้องเปิดคือเปิดน้ำช่วยผมสังเกตว่าถ้าเราไม่เปิดเลย2 วันครั้งหรือ3 วันครั้งเนี่ยดอกจะแห้งมากกว่าอย่างนี้ ดอกที่กำลังเดินอยู่เนี่ยจะแห้ง แล้วก็มันจะไม่ขึ้นเป็นอย่างนี้มากก็คือหมายความว่ามันจะ คือความชื้นมันน้อยตรงนั้นส่วนหนึ่งตอนนี้ถ้าเราให้น้ำ ทุกวันจับ เวลาเอาคือไม่ได้จับเวลาจับอากาศเอาถ้าเช้ามันแห้งมากเราก็ให้เช้าสัก5 นาทีแล้วก็บ่ายๆสักหน่อยนึงตอนเที่ยงก็ให้ได้นะเที่ยงผมก็ให้แล้วแต่อาการคือมันไม่ได้พลิกเลย พูดยากมากคือการให้น้ำนี่แล้วแต่อารมณ์เลยฮะแล้วแต่อารมณ์เดินในสวนว่าที่มันร้อนหรือเปล่าถ้ามันร้อนมันหิบเราต้องเปิดให้ช่วยเขาเพราะไม่งั้นต้นไม้ คือความชื้นปีนี้ผมว่ามัน ในดินเนี่ยมันเยอะแต่ชั้นอากาศของเราอ่ะมันถ่ายเทความร้อนมากเกินไปหรือว่ายังไงเราไม่รู้นะตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่ให้เราสังเกตต้นไม้เอาเองว่ามันมีอาการของมันอยู่ฮะมันก็จะแห้งมันจะอะไรถ้าเราช่วยเขาเนี่ยมันก็จะไปได้ดีกว่าฮะคือใบอ่อนยังไงรัดอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของเขา ตรงนี้แต่ว่ารัดเราเติมอาหารให้เขาเพียงเราเติมอาหารให้เขาพอเลี้ยงดอกพอเลี้ยงใบเนี่ยการสลัดหลุดร่วงมันน้อยลงฮะแล้วก็จะทำให้เรา ได้ใบชุดนี้มันก็จะไปเลี้ยงลูกในระยะอีกระยะหนึ่งทีนี้ลูกเท่าป่องนุ่มลูกเท่าไข่ไก่โอกาสหลุดร่วงมันจะน้อยลงตรงนั้นส่วนหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่การเติมอาหารให้เขาบ่อยๆ ต่อเนื่องด้วยฮะตรงนั้นก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับคลิปหลังจากที่ใส่ไปแล้วก็มีการพัฒนาที่ดีขึ้นฮะยอดเยิดใบก็จะไหลมาเรื่อยๆเนี่ยฮะส่วนผมไม่ได้พ่นยาเคมีไม่ต้องพ่นยาฆ่าแมลงใช้น้ำฮิวมิกใช้ ตัวแร่ภูเขาไฟใช้ ตัวน้ำหมักปลาอะไรตรงเนี้ยได้หมดฮะอย่างเงี้ยถ้าเป็นเพื่อนก็ต้องพ่นแล้วครับผมไม่ต้องพ่นปล่อยได้เลยฮะ ใบเบยก็ไม่มีอะไรเสียหายมากเกินไปนอกจากลมมันเอาซะปลายใบขาดปลายใบไหม้แล้วก็มีไอตัวความคือช่วงที่มีน้ำค้างหน่อยแค่นั้นเองความชื้นมันมามันก็จะ ทำให้ใบมันเสียหายนิดหน่อยแค่นั้นเองฮะช่วงนั้น แล้วตอนนี้มันก็จะดีขึ้นฮะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ